คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
บ่อนใหญ่เปิดสิไปบ่อนใหญ่มันจังสำบาย
นั่นแน่
ตรวจยาวเลยมันแล้วแต่ละเกียแต่ละสิตรวจยาวที่ที่ละหมื่นเนาะที่ละหมื่นก็น้อยไปเลยต้องตรวจสองสามหมื่น
โอ้ตุดพันสองพันก็ได้เด้อขั้นใดหั่นนะ
บ่พอสองสามพันก็ได้สองสามพันสิได้ยังตรวจสามหมื่นสองหมื่นสิก็ได้สองหมื่นฉันเปิดตอนสิไปใครสิไปนั่งก็เตรียมเสือเตรียมผาไป
ไปหรอก
ไปใส่
ไปแล้วยันออกมาบ่ได้ไอ้บอลไง
ไปบ่อน
บุรีรัมย์
ไปบ่อนใหญ่ยังวะ
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ปล่อยเปลี่ยนแต่บ่ไปดอก
มีเงินจักแสนหนึ่งสิไปแสนสามสี่แสน
บ่ไปหรอก
เดี๋ยวนี้ล่ะแต่นี่
ต่ำ
ไป
แต่นี่ก็เสียหลายอยู่
คันไปเจ้าเสียเงินเข้ากล้องเอาง่ายๆเจ้าเตรียมค่าก่อกล้องไปโลดเลยสามสี่หมื่น
เอา พอกกล้าจะเจ้านะไปเป็นกล่อง
เจ้าก็เอากิ๊บไปนำมันนี่เจ้ายันไม่ยากหลายเที่ย
บ่บางบ่อนเขาเจ้าบ่มีกิ๊บให้หนีบเด้
อย่าเสียวขอยากกัน
เขาเอาไปเองเขาเอาไปเอง
ที่แบบไหน
กิ๊บหนีบผ้ากิ๊บหนีบกระดาษ
เอาไปเองจั่งใดคือสิรู้เอาไปแท้พกใส่ถุงไปโลด
เออ
หนีบไปแล้วบัดทีนี้เขาเขาเอาออกไปเบิดเด้อบัดนี้หนีบกิ๊บเจ้า
ผมบอก ขอยสิบ่ อยากหลายดอก ไป
คือบ่ต้องยากนะจำต้องเจ้าของก็พอแล้วนะ
บ่เพิ่นจำบ่ได้ เขาเจ้าสิกรอกใส่กล้อง
จำอะไรอีดีอ่าน
จำเจ้าของเจ้าของจั่งใด
เจ๊เอาตั้มก่อนไปใส่
หนึ่งสองสาม
แต่นี่เพิ่นยังจำบ่ได้อยู่
หนึ่งสองสามสี่เอาขึ้นมาใส่หกสูง
พุ่น
อืม
จบอ้าวไผ่จะเอาไปไหน
บ่เอา
หกสูง
อืม
เปิด
ทำไมไม่เอาอะ
เจ๊เอาตั้มมาบ่
ก็ตั้มได้เลยนี่ดิจะเอาไหม
ไม่
แล้วผู้ใดอยากของข้อยไป
ผู้ใดเอาตั้ม
เจ๊ผู้เดียวเองตัว
เจ๊เอาตั้มบ่
นี่ว่าจะใส่นี่ จะเต้งอย่างเต้งสี่แม่นบ่
เจ้าเอาตั้มข่อยไปแม่น
ข้อย
นี่
บ่
เต็งสี่หรือเต็งสามข้อยก็ลืมแล้ว
ตั้มนี่
เพิ่นจับเร็วโพด
เฮ้ยกับพวกคนยังบ่ทันอยู่
เจ้าเอาตั้มข่อยไปแม่นบ่
เอานี่ยังมา
เออ
คันบ่สี่ก็สามแหล้วข้อยลง
เอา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 เนี่ยจะจะสิเต้งยัง
เพิ่นลงแล้วเจ้าเอาไปของเพิ่
ข้อยเต็ง ข้อย
จะ
นไป
เต็งสี่ข้อยเต็งสี่
เล่นจะจะเล่นสาม
เออเต้งสี่
ข้อยเต็งสี่ดีกว่า
เออ
หนึ่งสองสามสี่หก
เออเข้าใจหกสูง
หกสูง
เปิด
ตำมะยะ
สี่เม็ดหนึ่ง
นี่
นั่น
สี่ห้าหก
เป็นหยัง
หกสูงอันนี้นะ
ข้อยว่าข้อยเต็ง
บอกไม่เพื่อนสีเขาเต็งสามเขาเต็งสี่เลย
ข้อยเต็งสี่ห้วย
เออไม่ยังดอก
เจ้าจับเร็วเนาะ
ไหลเยอะอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เว้า
นับด้วยกันดิ
เจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่เพื่อน
ลับตา
เออ
ลับตาบ่ได้ไหม
นับตาบ่ได้มันตายยังไง
นี่มันหนึ่งเหรอ
แม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบอ่ะเต็งสี่
โอเคไป เดี๋ยวนี้ของเจรอนนี่เบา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 แทงให้ลงน้ำเนาะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสองสาม
อยากน้ำไม่ได้สูเมื่อ แต่แต่ยางว่าจับเงินปุ๊บยังบ่แล้ว
เก้ายี่สิบ ยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่สิบหนึ่งสองสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหกหมื่นเจ็ดหมื่นเอ้ยแมนหกหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดแปดหมื่นห้าแปดหมื่นหกแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นเก้า
หมื่นเก้า
แปด
เจรันดี้เมา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอา
มาขักมาแน่นอนมามาเลี้ยงสิกระโดดมาเลย
คันอะไรสองคนก็เงียบ
เก้า
คันอะไรสองคนเฮานั่งเงียบ
สองสามสี่ห้าหก
เจรันนี่นั่งเงียบ
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สาม สี่ สิบหกลงมาดิ เขาจะนับผิดนับถือข่อยก็บ่ได้โกงเด้อสิบอก
สิบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่แรกคอยให้เจ้าไปเก้าพัน
เออ
เออมันเสียมาเอาครบแล้ววันนี้
แล้วอย่าว่าเขาอยากเขาด่าข่อยเขาจะผิดเขาจะถือกระแล้วไปเขาจะผิดก็ข่อยบ่ได้โกงนะ
ครบไปมีคนนะบ่
ครบเลยตัวเก้าหมื่น
บัดแล้ว
คน
อืม
โอ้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 
อ๋อมันเก้าพันที่แรกเจ้านับหมื่นหนึ่งมันแปดหมื่นเก้า
โอ้คือเห็นพระเอกไปอวนอวยอยู่ทางหกบ่ได้มันจักเขามันจักต่อเลยบ่
ก็ได้เต็งซี่เด้
โอ้
ข่อยก็ลงเท่านั้น
เขาก็บ่ถามดอกไม้บ่บ่ถือดอกเต็กซี่ฮะเพราะว่าของมาแต่สามเนี่ยเด้
ข่อยบ่ทันได้อยากข่อยบ่ทันได้อยากบู้อยู่ข่อยบ่ทันได้เสียเงินคันเสียเงินข่อยจั่งสิอันนี้คัน
บ่
ไอ้
บ่
ไอ้มาอูเด้อ
คันบ่เสีย คันบ่
หัวท่านในฮอน
เออบ่เสียเงินข่อยว่ายังบ่ซีเรียสนี่ลง
เอาละเทละหาหกพันก็เอาละ
ลง ลงซ้ำนี่
เออ
สิไปเอาหยังหลายถ้ามันก็เอาแล้วเงิน
หกสิดอกจังหน่อย
อหย่างจะผัดแหวกแปดได้ก็ได้
หมื่นหนึ่ง
มันหนึ่งคนเด้อน่ะ
หมื่นหนึ่งหมุนเด้น่ะเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าผมยังว่าหมื่นหนึ่ง
ได้เลยจะว่าตอนได้
เลขห้า
เจ๊ลงสีบ่จ้ะ
อืม
เอามาเบิดทาเบิด
เต็งหกก็ลงตามหนึ่งน้ำพดนี่ดิหนึ่งสองสามสี่ห้า
หารเบิดบุญแล้ว หาเบิดบุญแล้ว
หกเอ้าเอาสามไป
เอาว่าเจ๊นี่ข้างล่าง
บอบอ
บ่เอาบ่
อืมขอไปเอาซะ
ไปเอาเอง
อ้ออ่อนโดหลายมาใส่ตัวหน่อยก็ย่าแต่มันถูกนะ
มันขาดขวดมันสุดไป
โอ้ปึกใดเนี่ยนี่อันนี้ของ
เอาหาตามมัน
ปึกน้อยๆในของพ่อใดนี่ปึกน้อยๆอะ
ของ
ตัวหน่อยกับเมื่อนพุ่นเด้อ
หมื่นหนึ่งหันละ
เมื่อนตกละหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ถึง
บ่ถึง
อาจจะบ่ถึงของข่อยของข่อย
เท่าไหร่เนาะ
หกเจ็ดพันเหรอ
อืมของข่อยหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาซ้ำเนี่ย บ่เอาดอก
เจ็ดพันเอาไปตามเมื่อเขาของเจ้า
เอาไปตามคือเก่าหั่นล่ะ
ตำข่อย
เออ เบิ่งเด้อบัดเด้อ
เจ๊เอาตัดใส่ข่อยมาซั่น
เอาแต่หกมาใส่หา
เออ
มันสิติดกลางสามสี่ห้า
หกตำ
น่ะ
โอ้ยเอียวสองเมตร
น่ะเฮ็ดได้ไงก็ถือค่ะ
อิหยังบ่ได้ลิ้นแหมข้อยลืมตัวละ
เอ้ ยตึงเอ้ยตึงตำอันเนี้ย
โอ้
ปีกใจ
จ่ายติเดี๋ยว
สองหมื่น
สองหมื่นบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หาต่ำใบหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาเจ้ามือกินไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ
ข่อยสิได้บู้เลยเด้อว่าข่อยเสียเงินหนึ่งสองสามสี่
อันนี้อะไรนี่
เต็งตามเจ็ดพันหันนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นเนี่ยปึกแรกเข้าไป
สี่หมื่นรวมทุน อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เนี่ย เต็งหาเด้อค่ะ
เต็งห้าบ่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
เออจะก้าวทำไม จำเต็งห้า
เก้ายี่สิบเอานี่ปึกสอง
ให้กันแล้วเด้อ
หาเรื่องอะไรเพราะถ้าเต็งหาเขาไม่ได้ยามเจ้ามันหายังกับเขา
เจ้าหาเราประเทศตามเจ้าก็ให้เราเลยตัวเต็งหา
เออก็เต็งห้าก็ให้เราจะเพื่อไปเบิดเอาพระเอกเราจ่าย
อะไปก็ไป
เอาก็จ่ายสี่หมื่นเนี่ย
เราจ่ายสองก้อนแล้วเด้
เอามาแล้วเขาบอกกับเราเรามาหายกันเขาว่าเพก็ไปกว่าว่า
ข่อยจ่ายสี่หมื่นนี่เนี่ย
เพิ่นจ่ายไปแล้วเจ้าคือบอกตะทุนกับ อันนี้เจ้าไปเจ้าเพื่อของข่อยไปเบิด
เดี๋ยวเอาง่ายๆว่าแต่กี้มันอยู่ไส
แต่ตะกี้อยู่หา
อยู่หา
อยู่หาจักก้อน
หาก้อนเดียว
บ่อยู่หาจักปึก
สอบสองปึก
เราจากหกเจ้ามาใส่หา
อืมเอาหกมาใส่หา
น้ำเราเต็งหก
คันสองปึกมันก็ถือตัว
ไปดิ อืมก็สอบปึกถือเขาไม่ได้ว่าอีหยัง
สองปึกบ่
เออ
เออ
นี่เจ้าสิได้หยังล่ะบัดนี้ทางพี่เจ้าก็ได้แต่เท่าใดเจ็ดพันเจ้า
เจ็ดพัน
เท่านั้น
ได้เท่านั้น
เดี๋ยวพักอะไร
ตัว
ติ
จะเจ็ดพันจะสิบ่ได้ยังก่อน
โอ้ย ยักลงไปถือตัว
เอาเขย่าเลย
อืม
มันดอกอย่างมันเนี่ยนี่หาสาม
อาหาเอี
ออกหาเอี
หา
ยวเอียว
ยวเอียว
เยี่ยวๆบ่มีไผได้ผู้ข่อยผู้เดียวเพิ่นได้แต่เจ็ดพัน
ยังไม่ก็ลืมละ
เออไผเราก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่าเพิ่นเดียวตาก็เพิ่นก็บอก
เพิ่นมีหน้าที่จ่ายใช่ป่ะแต่ว่าของผู้ใดเนี่ยน่ะหมู่เจ้าจำกันเอา
นี่แหละเพิ่นโอเคเด้อ
ยักไป เอาก็จำแต่สุดแล้วยัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตามอีก
โมโหนะนะเสียเงินนะ
โมเลยดิ
อย่าโซกันหลายวันเด้อสี่ห้าเต็งสี่
เอาไปใช้
กากหาสี่
ได้เรียน
ไปมันก็
อืม
อืมตัวนี้ยกกักหาเซียนบ่ก็อยู่ตามเพื่อเอา
อืม สั่ง
เออเดี๋ยวสิกักของเกิด
สอง ไปเปิดเอาแค่นั้นแหละ
เฮกบ่เอาติ
เอาเสียของเจ้าเลยล่ะ
แล้วล่ะบ่ เอ้ยจับไฟอะ
อันนี้สี่ใบ
ห้าหก อืม
นี่สามใบเด้อสองเอี้ยวเด้อมันก็หาสี่กันให้เพิ่นซื้อนะเพิ่มอีกสักพันหนึ่ง
จวด
เบิ่งนั่นนะ
หกเอี้ยว
โอ้ยบ่มีจักโตบ่มีไผได้
เรียบร้อยหากระบอกมา
สี่ใบ
จับตัวถึก
จับก็ถือ
สี่ปั๊บเลย
แท่งก็ถือ
หกผัดไฟบัดบ่เล่น
แท่งก็จ่ายอีกบ่
โอ
ว่าตอนนี้โอ้ย
้ยตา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 ยข่อยจับตัวอะไรก็โดนตัวนี้
แถมผัดจ่ายอีก
หูอื้อเบิดเราไปอะโอ้หนึ่งสองสามสี่สี่ใบวะ
มาได้ขนมมีใครกินนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใครอยากกินเหรอ
ต้องกาแฟให้กินนะเจ๊
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ฮะ
ต้องกาแฟกิน
ห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาสองหมื่น
ขอบคุณผู้รับเหมาพระเอก
เอาบ่
เอ้ย
มันมวน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนที่เจ้าถามว่าเอาบอลจะลงถึงจะมันถึงหยังฮะเสี่ยหกอะเพิ่นเพิ่นบ่ปากจังซี่เพิ่นสิตกเหยื่อได้นั่นเพิ่นลงเพิ่นลงเหยื่อลงเหยื่อแล้วเอาเหยื่อสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเพิ่นกำลังเสียบเหยื่อได้นี่ถามบ่ปากนะนี่ก็ว่าแม่นโพดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าใส่เต็มสเต็ป
เรากำลังนึก
นะสามหกสามเนาะข่อยว่ามีสี่ล่ะ
เลยเอ้า หกสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยอ้อมสี่รถตาเนี่ยบ่มีสี่บ่กินข้าวรถ
เอาเดี๋ยวใส่กูคล้ายเขา
สามห้าสาม
หาสามอันนี้
แม่นเอาบ่ห้าหกนี่
ลงสี่นี่ห้าหกปล่อย
ลองไป
บ่เอาไอ้ส้นสูงอะ
หกห้าสาม
มีสี่ตัวหนึ่งล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอาเบิ่งเด้อบ่รู้ว่าสิมาเบิ่นสี่สองตัวบ่
อ่าเอี้ยวเอี้ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ยหุ่นอยู่ทางหลังพุ่นเอ้าเกลี้ยงเบิดเลย
อยากไปเลยโอ้ยไป
โอ้บ่ได้ลิ้นอีกแหละ
มีคนละทีบละเดียน
เออข่อยนึกว่าข่อยลิ้นนะ
โอ้โอ้ที่เขาลิ้นเขาบ่ให้มันกระจายเนาะ
แม่นเนี่ยโอ้บ่ได้ลิ้นแล้วยามเปิดมันหาบ่
ตามตาม
ใส่ดูย่ามมัน
เห็น
มันติดต่ำคนละเสียงอยู่เหรอ
บ่นี่ดอก
บางที่มันต่ำ
ผู้เจ้าคือฟังหูเมียซั่นน่ะ
เนี่ย บ่ได้เมื่อข่อย
แต่มันตึกมันสามมันปะ
เนี่ยข่อยก็ลิ้นให้มันมาให้มันมาทางหน้าซื่อๆยามเปิดมันกระจายหลัง
อืม มันแสดงว่าใหญ่เติบ
บ่ได้กินข้าวหรอกข่อย กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าบ่แลงนี่
โอ้เมื่อวานเขาสิด่าแม่แล้วไปสั่งเนื้อแดดหมูแดดเดียวเขาไว้กับบันปลาอีย่องแห่สัตว์แถมแรง
เอาห้าร้อยเด้อ
โอ้วางก่อนมันห่อนแข้งอยู่แข้งอยู่
อันทิมไปย่างตำแหม่ข่อย
ห่อนเลยมันหนักปาก
เฮ้ย
ไปสาขาอดีตก่อนมันสิดีดดีดเกี่ยวกาแฟข่อยเฮีย
เต็งหกให้นะเต็งหกให้นะ
เต็งหกเนาะ
อันแม่หก
วาง
สองเม็ดหกหกเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกที่ข่อยเอาของเจ้าหกเอียวเอาหกหกเอียวเขาชื่ออะไรแล้ว
สามสี่ห้า
อีหลานก็นอนโดนใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้า
อีหยังวะ
ห้าเอียวหกเอียวนี่อ๋อ
โอ้ยพระโขนง เย่ฮะเดี๋ยวพอตัวนี้
จักใบแล้วพระเอก
เดี๋ยวลงน้ำบ่
เอาลงใบเดียว
ลง อ๋อ
ขอใบเดียว
เออ
เอียวหกสูง
เอาบ่ผู้ใหญ่สายเนี่ย
บ่
ซาลาเปา
บ่บ่
อ่ะเปิดเปิด
กาแฟบ่
เดี๋ยว
บ่เอา
หกหามาอยู่หกสูงเลยเต็งหากับมาเต็งหกเลย ได้บ่
แล้วแต่
ใหญ่สายยัน
เจ้ามือ ได้อยื่นบ่มาเต็งหกเลย
เออ ดูแล้ว
เบิ้งมานี่
หาแน่
หนึ่ง
โอ้
สองคนลุ่มตัวมือบ่ได้บ่
เบิ่ง
อีหยังวะสามสามแล้ว
สามแล้วก็สาม
โอ้ยเอียวนี่แหม่เกี่ยงตีเป็นทรงนี่คือจังเขย่าเป็นตะมีหกบ่มาจังเทื่อเนาะ
มันก็หกละ
บ่แม่นเพิ่น
เออ
เพิ่นเพิ่นขยับขยับหลังจังซี่เอียวมันขึ้น
ก็ยืนหอนแล้วก็ตาตาไปแล้วก็
ถ้าเอี้ยวบ่ขึ้นก็สิสามสามก้อนอีกติ
เห็นสามกับสามแล้วเบิดสิ้นแล้ว
อันนี้กาแฟ
รุ่น
วันนี้อันหกมาจากอาจจะ
รุ่น
กินแต่
ได้
หกรุ่นหกอย่างเดียว
กะหาว
เศร้าเหรอ
เจ้าแหละ
เศร้าหาวหรอกก็นอนคักนอนเนี่ย
บุดีกาแฟจะงดไปก่อนเราเบียร์จะท้องลง
นาน
เราเบียร์ท้องลงเนาะ
ลูกขยัน
ท้อง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเต็งหกถ้าบ่มีหกมือเขาสิได้ย่างเมื่อแล้ววะสิขายรถขายล่างเอ้าเต็งหก
ไม่รถก็จะได้ขายรถอะนะเบิ่งอยู่
เฮ้ยขายขายใส่หกไหม
เอาถึงหกให้ดู ตามอีกเทื่อนึงอะ
ยังนะเจ๊
ยังเจ๊
มาสามสองดีกว่า
หาสามสองวันนี้
เอ้ยนี่มันมาหลายเที่ยแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม
มันญาติกัน ญาติอาหารป่า
สี่
มันใส่เบ็ดไว้เออไปอีก
อืม ห้าสามห้าสามหกสาม
หก เอาน้ำบ่
ตำเหรอ
เอาน้ำบ่ตำ
เอาไปเลย
เสียวใส่หกคนละก้อนเนาะ
เออ
ของข่อยสิบแปดใบข่อยเอา
หกเลย
แล้วเกียวไม่อีกเหรอ
ก้อนเก้าข่อยขึ้น
อืม
สิบแปดใบน้ำทุน
อันนี้หกห้าสามนี่ โอ้ย มัน มัน อันนี้ลงแล้วเนาะ ใส่หกสูงไปเลย
อืม
หกสูง
เจ๊
ดิ้นไปดิ้นไป
นั่นแหละ
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วเปิดเลย
ขอเปิดเองเด้อหนึ่งหกสักสามหมื่น
เออหกมีจากเม็ดหกจากเม็ด
สี่สี่มายังเป็นสี่
หก
หกจากเม็ดหกจากเม็ดหกสี่สามเอาละบาทนี่
หก สี่
สี่มีจะเม็ดเด้อ
เรียบร้อยละ
โอ้หกสามพระเอกได้เสยหกสี่สาม
ตำกา
ได้แล้วเนาะ
น้องคนละก้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่งสามสี่หาก็ได้
อ่าสามสองเจบ่มีแล้วเจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จักหมื่น สองหมื่นหาบ่
ข่อยหมื่นห้า
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มันข่อยหมื่น
หนา
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
แปด
นับจนข้อเอียงนะจ๊ะมึง
มา มาจากประเทศสามมาจากประเทศสามนะ
นับจนข้อเอียง
หักคอยว่าล่ะ
เป็นตะเบิงยังเป็นนับ
หนักคอ
แล้วมันนับมันนับเอียงไปข้างนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่า
หนึ่งสองสาม
ไปทางคุณได้ไกลดอกข้อแต่ว่ามันบ่ถนัดเด้
ห้าหก เจ็ดแปด
คอยสัง
ตอนนั้นข้างไหนก็เอียงห้าเนาะ
คอยสังเกตอะไร
ขอบ่ยังเลย
โอ้ยครับตัว
อ่านคุณ
หนึ่งสอง
ต้องเสือ
คุณเจสองก้อนคนละคือเลอะเลอะเลอะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่เป็นไร
ถ้านี่ครบนะสิบใบ
เอานะ
อันนี้หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเค
พอกิน
เหลือแต่เจดอลลี่ตัวบัด
หนึ่งสองไพ่ก่อนสี่มือขึ้นไพ่ก่อนหนึ่งสอง
หกสี่สาม
ได้เบิด
สามสี่
สิบห้ากับสิบแปด
ได้เบิดแล้วมันสดชื่นตอนนี้
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เป็นสิบห้าหนึ่งสิบแปด
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
แอม
ขอบคุณเจดอลลี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
สิบหก
อยากไป งานนี้ฉันต้องได้เงินคืน
อืมตอนนั้นมันออกสามเอียวๆเด้อเป็นขยะแบบนี้แหละ
ตำละอ้าวหนึ่งสอง
แม่นที่แรกเขาเขาติ่งหกมันออกสามสามแล้วก็เอียว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวเขาสิแต่งก่อนเขาลงก่อน
หนึ่งสอง
สิบสามสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ย
ไปออกหาเอง
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสามแล้วมีจาก
หาหาเอว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
โตเท่านั้นแหละ อีหลีมันมาสามสามเอียว
เดี๋ยวเขาสิแต่งก่อนเขา
สี่สิบห้าสิบหก บ่บ่ค่อยเอาก้อนหา
หนึ่งสองสาม
ค่อยได้ต้นเจ เจมันขึ้นลงไว้แล้วว่า
ว่าเขาคิดใบแล้ว
เอาค่อยเอาหาเอา
มาหาติ
สิบหกใบเลยเจนับมึงไหมดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหกใบ
หาบ่ตำบ่มีหาดอกว่ะ
แม่นออกสามสามเอียว
อืม
เอา
โอ้ยสามสองนี่มันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใส่สามตำไปเลย
อยากหัวเจ
เบิ้งเด้อสามสามเอี่ยววะ
บ่เห็นเพิ่นฟัดจะเริ่มเจิงนี่ของว่าคือสีสามนั่นเห็นบ่
มีดอก
โอ้ยขอโดนสามสอง
หนึ่งสามสอง
หกใบว่าเป็นยังข่อยขาดทุนนิดหน่อย
สองสามสี่
เห็นเพิ่นฟัดขึ้นสักก็มือ
แม่นดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อีดี เพราะว่าตอนนั้นมันออก
อย่านอนลงเลย
เจ้าอย่าเมาแล้วบ่รุ่นดอกมันสิว่าเลย
เต็งสามพอดี
ถึงสามเอาไปละ
ตึงตาเพิ่น
แล้วบอกซื่อๆแล้วบอกซื่อๆข่อยข่อยลงก่อนนั่นแล้ว
สามสี่ ห้า แปดเก้าสิบ
นับเงินแปล
นี่
หมื่น
มาท่าน
หมื่นห้าบ่
นับเงินแปลมาท่าน
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบห้าโอเค
ตำไป
ตามฉัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตำแล้วก็ลงมาตะหา
นี่นับซะเลยนี่สิบใบ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกก็เป็นยังไม่ใช่ละแผล
ที่จะแพ้เนาะ
จะได้แพ้เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ว่ามัน ปิดเอฟสิบหาลงสามตำมังหัน
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เป็นยันบ่ได้ลง
ฝากเนาะ
อันนี้ของใครเนี่ยเนี่ย
จ้างหน่อยก่อนสิว่า
ของเก้อันนี้นี่ของใคร
จ้างสิว่าลงไฟลงน้ำนะ
ของเจ้าละ
สามสี่ห้า
จ้างสิว่าลงไฟลงน้ำฉันไม่ได้อยากอยากถือข้อคารหา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะว่าฉันคิดไว้แล้ว
ดีแล้วล่ะเพิ่นบ่อยาก
สิบห้าสิบหก
ไป
เจ้าจะบอกได้ใจจะบอกได้ใจเด้อบัดนี้สามเอียวเอียวเด้อ
บ่บ่กูเทื่อคันเพิ่นมักเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิฝืนเจ้าของเพิ่นสิอยากเด้
มาครบ หนึ่งสอง
แต่อันนี้เพิ่นเพิ่นฟ้าวลงก่อนเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลงลงก่อนว่าจะได้เขาสิลงก่อน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต้องเปลี่ยนขากัน
อันนี้เท่าไหร่จักจักใบ
สิบสิบเอ็ดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
สิบเอ็ดใบ นี่อัน เนี่ย สามหมื่นสามเนาะ
ไม่อะ
มันก็สามหมื่นดอก
สามหมื่นสามอันนี้อันนี้เจของเจนี่
ห้าใบ
หก
หกใบ
หกใบ
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาแกะไป
หก อืม
เอียงเป็นตีสาม
สามสอง
เต็งสามสองมันโอ้สาม
อ๋อ
สามสองเอามาบิดใส่สามต่ำตัวเก้าอีกแล้ว
สอง บริเบิ่งสาม
สั้นที่เก่าแหละ
เก้าอีกเหรอสามอีกเหรอสามอย่างอ๋อ
แต่ว่าเลยเราไปเหรอวะตอนนี้
สาม สาม
เสียเหรอรถ
ห้าสาม
แต่ว่าเลยแล้ว
หมดเลยดอกมีสามคือเอา
เดี๋ยวมาเถอะ
ได้ไปได้มาแล้วสามบ่อยู่หรอก
นั่นเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่
อ้าว
ตอนนี้หมดกันอะ
ห้าหกเจ็ดแปด
เจ้าสัวกันดูละ
ว่านับก่อนดื้อ
รักชอบด้วยกันลงด้วยกัน มันค่อยไม่ยากกันใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ติ่งสามจากหมื่นหนึ่งเนี่ย
เก้าสิบเท่าไหร่กัน
เดี๋ยวนับไปเด้อ
ฟื้นก่อนเต็งหก
จะฟื้นใจหน่อยได้ไหม
ติ่งหกมานี่ มาเต็งสาม
อืม
เออได้การแล้วบาทนี้สามยังทันละ
สามสอง
มาสองเม็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แก้วหาบ่ หาสามสอง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
หกสูงมาใส่สามต่ำเอ๊ะ
ฮะ
หกสูงมาใส่สามต่ำ
อืม
จะมือรับบ่เนี่ย
อืม
อย่าเสียว่าใจร้ายใจดำเด้อ
จะได้แล้วเนาะ
เอาไปทอนยี่สิบใบให้ดอก
เอาบ่เจ๊
ได้สามสิบใบบอกเจ้าก็ลงไปแล้ว
คันบ่เอาก็สิเปิด เอาบ่
เอาสามได้ปะ
สามยังก็สาม
มาใส่สูง
โอเคปล่อยไปให้เจ้ามือได้นำเนี่ยจักหน่อย
เอาแค่นั้นน่ะ
เอามา
เออมันนั่นละมันนั่นเลยมันนั่นเลย
ไม่ดีเลย
อืมให้เจ้ามือได้นำเนี่ย
มาว่าสิเปิดเอง
เปิดก็เปิดเอาติล่ะ เปิดขึ้นมา
รีดแล้วบ่ นี่เนี่ย
เจ้าเล่นไปเถอะ
เล่นแล้วเล่นแล้วยกเลย
เปิดขึ้นมาสามมีก่อนเลยเพอเวอร์รถ
เอียวมาหลาย
สามสี่หกห้าเฮ้ย
เอ้ ย
เรียบร้อยโดนบ่เจ้าเจ้าโดนบ่สามมาก่อนโลดปล่อยให้เจ้ามือกินไปสักก่อนจักหน่อย
สามสอง
จะเปิดเท่านั้นนะ
บ่จะเขาตกปลาตกปลาสลามตกปลาเขาเนี่ย
นี่ เจ้ามือกินไป คนตัวคนกินไป
ๆนับให้เจก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเด้อ
อืม ก็ได้ดอกแต่ข้อเพลงมากหนึ่งขึ้นไป อยู่จะมาหาหมื่น
โอ้ตัวเก่าสิโอ้แมนเอาหนึ่งสองสาม
วันทูคอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พื้นจะซื้อดิ
หน่อยโหดเลย
ค่าอยู่ดอก
สองสามสี่ห้า
บ่ได้เอามามันคงไม่ออกหาไม่เซลไม่หาอีกแล้วนาว
เขาไม่ได้ติ่งต่ำดิ
หนึ่งสองสามสี่
เต็งกว่า
เนอะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสามสี่
ตีก่อน มันตอนนี้
ห้า
เขาเรียนหาสามหาสองกับสองสาม
อันนี้หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่นห้าเนี่ย นี่สี่หมื่นห้านะ
อันนี้สามพันอ่ะหนึ่งสองสาม
อันนี้สามพันก่อน เออ อันนี้พันห้าทอนไปห้าร้อยโอเค อันนี้สี่หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
อืมอีก อีกสี่หมื่น สองหมื่นอีกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าได้อยี่ตัวนี่หาใบนี่
ครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ
สี่หมื่น
ครบใช่ไหม
ครบจ้ะ
อันนี้เท่าไหร่คะห้าหมื่นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า
พระเอก คุณดีใจเจ้าเดินสาม
สองหมื่นหาลงทุน
เจ็ดแปด
เต็งสาม
ไปหาหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ข่อยเต็งแค่หมื่น หมื่น
มันสองก่อนเดี๋ยวเจ้ายักษ์มาใส่สองก่อน
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันมีสองก่อนเลย เพิ่นเอาไปสองก่อน
ข่อยอยากจากใส่ฮะจากหกบ่
สิบ
ข่อยอยากจากหก
เจ้ายักษ์เพิ่นน่ะมาใส่เต็งสามเจ้ายักษ์มาถูก
แม่นแม่น
เพิ่นบ่รู้ว่ายักษ์มาแต่ไส
หนึ่งสองสามนี่แหละ
เออยักษ์มาแต่หกล่ะเพราะว่า
ข่อยอยากจากข่อยอยากจากหกมาใส่สาม
หกสองก่อนหกกับหนึ่งหาหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นเอา เพิ่นเอาขึ้นไปใส่หกเจ้าลงมาใส่นี่สอง
เอา หนึ่ง
เจ้า
ก่อนเลย
สอง
มือนับได้เท่าไหร่
สองหมื่นหา
สาม
สองหมื่นห้าเจ๊
หนึ่งสอง
ห้า
ห้า
สาม
หมื่น
หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคห้าหมื่นรู้เรื่องเนาะเจ๊เนาะ
อืมดูเรื่อง
ว่ามันเครื่องหรอ